สวัสดีครับ ต้นนี้ครับที่มีปัญหาที่ว่าของผมเป็นไม้ฝาดเหมือนกันนี่ครับ แล้วก็ เนี่ยแห้ง เพลี้ยมันอาจจะลงในช่วงหนึ่งแล้วก็ ทำให้ระบบรากมันเสียไปด้วยนี่ฮะแก้ไขไม่ได้แล้วชุดใบที่เป็นเนี่ยฮะเนี่ย ด้านบนก็เป็นนี่ฮะ แต่เราบำรุงทางดินนี่ฮะผมจะห่มอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมผมจะหญ้าหนามากเลยเนี่ยหญ้า ของผมเนี่ย หนาเป็นคืบเลยไหมเป็นกองอย่างนี้เลย แต่ว่ามันจะมีไม้ มะขามเนี่ยเป็นกิ่งมะขามไม้ใหญ่ๆอยู่ด้านล่างผมก็จะทำเหมือนรังนกอะฮะเขาไม่ได้แน่นนะเป็นหญ้าอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นนะแล้วก็เติมตัวสูตรแห้งแล้วก็ใส่ด้วยฮิวมิกแล้วก็ออกมาชุดใหม่แล้วนี่ฮะออกใบชุดใหม่มาหมดเลย นี่ฮะออกชุดใหม่มาหมดเลย ก็ค่อยๆจะ ขี้ออกแต่ เป็นใบใหม่นี่ ก็คือ ยอดที่เป็นไม้ฝาดอะ มันเสียไปแล้วมันจะแก้ไม่ได้แล้วก็คือเราต้องพยายามกระตุ้นทางดินนะฮะ ให้ ยอดใหม่เดินให้ได้อย่างเงี้ยเดินให้ได้เดินออกมาให้ได้ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะค่อยๆกลาง แล้วเขาก็จะ เป็นชุดใบใหม่ไปเองนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าพอชุดนี้แล้วเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเป็นทางสายเคมีก็ ถ้ามันมี ตัวเพลี้ยตัวอะไรเข้าเนี่ยเราอาจจะพ่นก็ได้นะตรงนี้ พ่นยาฆ่าแมลงช่วยแต่ของผมจะ เป็นพ่นทางใบก็คือตัวฮิวมิก ตัวน้ำฮิวมิกแล้วก็เติมแร่ภูเขาไฟในถัง200ลิตรเนี่ย2กิโลฮิวมิกผมก็ใช้20ลิตรฮะแค่นั้นเองแล้วก็เติมแร่ภูเขาไฟไป2กิโลแล้วก็พ่นไปเลยนี่ฮะ ตอนนี้ก็คือใบชุดนี้จะไม่เสียหายแล้ว เห็นไหมฮะยอดก็จะไม่เสียแล้วนะก็คือมีแตกยอดใหม่มาหมดแล้ว นี่ ตัวนี้ก็เป็น แตกยอดใหม่เหมือนกันนี่อันนี้มองเห็นเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆไม้ฝาดแต่ว่าเรากระทุ้งใบกระทุ้งยอดให้มันออกมาใหม่ อย่างเงี้ยฮะเขาก็จะออกมาใหม่หมดละ เนี่ยผมก็ห่มอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย นี่ ก็คือแก้ไข ได้โดยการ ปรับปรุงทางดินเติมอาหารทางดินทำโครงสร้างทางดินให้มันมีอาหารเพื่อที่จะให้ระบบรากเดินใหม่แล้วแตกยอดใหม่นี่อันนี้เป็นไม้ฝาดใช่ไหมอันนี้ไม้ฝาดอยู่บนยอดเลยนะอันนี้มูซันคิงผม แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแตกใหม่แล้ว คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะถ้าเป็น พวกเพลี้ยไฟไรแดงลงแล้วยอดมันเสียไปแล้วเนี่ย มันอาจจะ คือเรือพ่นยาพ่นอะไรอ่ะมันก็ทำให้ไปว่าตกค้างทางดินเดี๋ยวดินเราก็เลยเสียไปอีกเพราะนั้น มันต้องปรุงทางดินอย่างเดียว เพื่อที่จะให้กระตุ้นรากใหม่ออกยอดใหม่มาเนี่ยปรุงทางดินอย่างเดียวเนี่ย ได้ปรุงทางดินอย่างเดียวเหลือลูกเดียวหมูซังคิงผม <laughs> นี่ฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ